สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สด แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ วันนี้ครูใหญ่เนาะ ครูใหญ่มาพบกันในเพจนะคะ มาเก็บแต้มบุญกันในเพจ เมื่อวานครูบอกว่า เอ่อ จะไลฟ์ในไหนๆนะ ในชมรมใช่ป่ะ ตอนนี้ครูแพตตี้บอกไม่เป็นไรเนาะ เขาไม่บอกว่า อ่า ไม่ต้องใช้หนี้เขา เออ เออ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเขา เขามีเป้าหมายจะอ่านหนังสือนะคะ จะอ่านหนังสือให้พวกเราฟังต่อนะ เดี๋ยวก็หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งก็ไปติดตามครูแพตตี้กันนะคะ ครูเนาะ ตอนนี้ก็มาเก็บแต้มบุญกับครูก่อนนะคะ วันนี้ครูก็จะนำเรื่องของ เอ่อ พุทธกิจเนาะ สี่สิบห้า พรรษาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ วันนี้ไม่ใช่เป็นเวตาลเนาะ เพราะว่าเวตาลยาว พอยาวเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเวลามันไม่ทัน หกโมงครึ่งนะคะ พอเวลามันไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวจะไปเลยเวลาเข้าไปที่ของ ของครูแพตตี้เข้านะคะ เกรงใจเขาเนาะ ฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาฟังเรื่องนี้ก่อน คือเมื่อวานเนี้ยเกินไปได้หน่อยนึง แล้วก็เวลามัน โอ้โห เวลาชั่วโมงเนี่ยนะ มันเร็วมากเลยเนาะ คุณเริ่มเลยนะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างยาวเนาะ พุทธกิจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ยังไงก็เริ่มดีกว่า เริ่มดีกว่า ดีไหม โอเค เดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวหลายคนไปหาครูไม่เจอ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวครูเริ่มขึ้นใหม่เลยนะ เมื่อวานครูเกริ่นไปถึง พรรษาที่ ที่เท่าไหร่ ที่สี่นะคะ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มใหม่เลย เออ เริ่มใหม่เลย เพื่อให้ ให้ ให้ ให้เทปเนี้ยมัน ให้คลิปเนี้ยมันจบไปในอันเดียวกันนะคะ ก็พุทธกิจนะคะ สี่สิบห้า พรรษา นั่นก็หมายความว่านะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธสัมโพธิญาณนะคะ ในวันเพ็ญเดือนแปด ขณะที่พระชนมายุได้แค่นะคะ พระชน พระชนมายุได้แค่ สามสิบห้า พรรษา แล้วก็ในระหว่างที่นะคะ ในระหว่างเวลา สี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะ สี่สิบห้า พรรษาเนาะ เพราะปีนึงมีแค่หนึ่งพรรษาใช่ป่ะ สวัสดีค่ะคุณพรเพชร วันนี้ครูมาเร็วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไป อ่า ไป ไปเลยเวลาไปเนาะ ครูรีบเลยนะ <laughs> ครูรีบเลยครึ่งชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ หกโมงครึ่งครูแพตตี้จะไลฟ์นะคะ จะไลฟ์ในกลุ่มนะ ใน ในชมรม สวัสดีค่ะครูแววนะคะแห่งการบำเพ็ญ ไอ้ แห่งการบำเพ็ญพุทธกิจนะคะ จวบจนทรงนะคะ ดับขันธ์นะคะ ดับขันธ์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จไปประทับพรรษานะณสถานที่ต่างๆซึ่งพระองค์ได้ประมวลนะคะพระเอ่อซึ่งมีคนเนี่ยได้ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะแล้วก็พร้อมทั้งเหตุการณ์สำคัญบางอย่างซึ่งเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะคะบางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะครูเนี่ยก็เอ่อบางอย่างเนี่ยครูก็ได้มารู้จากเรื่องราวที่เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้นะคะตรงนั้น มาดูซิวันพรรษาที่หนึ่งหลังจากที่พระองค์เนี่ยบวชแล้วเนาะ พรรษาที่หนึ่งเนี่ยตรงกับอะไรตรงกับปีละกา เอ่อพระองค์อยู่ที่นะคะป่าอีสิบนะคะป่าอีสิบมฤตคะมฤคทายวันนะคะครูแววถ้าครูใหญ่พูดภาษาบาลีสันสกฤตผิดนะคะเกี่ยวกับสถานที่หรือเกี่ยวกับตัวบุคคลครูขอขมากล่าวไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ นะคะอยู่ใกล้กรุงพาราณสีนะคะภายหลังจากที่พระมหานะคะพระมหาบุรุษตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเนี่ยนะคะพระองค์ทรงประทับเสวยวิมุตติสุขนะคะอยู่ก็คือคำว่าวิมุตติสุขนี่ก็คือสุขอันเกิดแต่ความหลุดพ้นหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากกิเลสและก็อาสวะและก็ปวงทุกข์นะคะณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานะคะเป็นเวลาถึงเจ็ดสัปดาห์นะคะจากนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินจากนะคะจากโพนะคะจากโพมณฑลบนบนทนนะคะตำบลอุรุเวลานะคะอุรุเวลาเสนานิคม แคว้นมคธนะคะไปยังป่าอีสบนะคะป่าอีสบ ป่าอีสบตะนะณมฤคทายวันใกล้กรุงพาราณสีนะคะแขวงกาสีแล้วก็ใช้เวลาสดุดได้เสด็จนะคะพุทธดำเนินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดวัน เสด็จถึงป่าอีสบนะคะ ตะนะลึคทายวันเนี่ยนะคะในเวลาเย็นวันนะขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดปีละกา พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนานะคะธรรมจักรนะกัปปะนะวัตสูตร ทำให้เกิดมีนะคะปฐมสาวกและก็พระอริยบุคคลคือพระอัญญาโกฏัญญะเกิดสังฆรัตนะนะคะคำลบพระรัตนตรัยนะคะคือวันนี้ได้เกิดนะคะได้เกิดพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ ขึ้นโดยบริบูรณ์ในวันเพ็ญเดือนแปด อันเป็นที่มาของการบูชาในวันนะคะในเดือนแปดก็คือวันอาสาฬหบูชานะคะ ซึ่งสถานที่สถานที่ที่พระพุทธแสดงธรรมนะคะตรงนี้นะคะที่เกิดพระเนาะพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะก็คือเกิดพระพระพระสงฆ์ใช่ป่ะ อันน่ะครูได้ไปตรงนี้มาแล้วนะคะใต้ต้นสาระเนาะ ดังนั้นพระพุทธพระพุทธเจ้าเนาะทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์นะคะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยห้าองค์ แล้วก็จากนั้นก็ทรงแสดงธรรมโปรดนะคะพระยสะนะคะภิกษุสาวกอีกนะคะหกองค์ หกองค์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุนะคะพระอรหันตมรรค พระอรหันต์นะ เขาเรียกอะไรพระอรหันตผลนะป่ะนะคะครูอ่านผิดครูแววครูแววเป็นคนที่เก่งภาษาบาลีสันสกฤตเนาะ นะครั้งนั้นก็มีบุตรเศรษฐีชาวเมืองพาราณสีอีกสี่คนซึ่งเป็นพระสหายรักของพระยสะนะคะ เข้าเฝ้าฟังธรรม แล้วก็ได้อุปสมบทเพิ่มอีกนะคะเป็นห้าสิบคนแล้วก็ได้สดับธรรมนะคะอุปสมบทได้บรรลุพระอรหันต์นะเขาเรียกอรหันตถผล ด้วยกันทั้งหมดจึงเกิดมีพระอรหันต์นะคะรวมทั้งพระบรมศาสดาด้วยก็คือหกสิบเอ็ดองค์ ในตอนในตอนปลายนะคะในตอนปลายพรรษาที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินไปยังตำบลอุรุเวลานะคะตำบลใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา แคว้นมคธอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทรงทรมานนะคะอุรุเวลากัสสปะนะด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆจนนะคะอุรุเวลาเนี่ยกัสสปะเนี่ยผู้เป็นคณาจารย์ใหญ่ของนักบวชจตินะคะ ละทิ้งลัทธิบูชาไฟแล้วก็ยอมมอบตัวเป็นพุทธสาวกของนะของของบรรพชาอันนี้ถ้าใครเคยดูซีรีส์นะจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะตอนนี้ ทำให้นะคะชตินะผู้น้องนะอีกสองคนพร้อมด้วยบริวารเนี่ยออกบวชตามด้วยทั้งหมด ครั้นนะคะบวชแล้วได้ฟังเทศนานะคะอาทิตตนะปริยายสูตรจากพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ทั้งสามพี่น้องคณาจารย์เนี่ยนะทั้งสามพี่น้องคณาจารย์ชติชติเนี่ยเป็นเอ่อเป็นกลุ่มกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มลัทธิหนึ่งนะคะที่เอ่อนับถือการบูชาไฟเนาะด้วยบริวารทั้งหมดรวม หนึ่งพัน องค์นะคะจากนั้นนะคะพระบรมศาสดาได้เสด็จสู่พระนครราชคฤห์นะคะ มาดูพรรษาที่สอง สามและก็สี่ก็คือปีจอแล้วก็ปีกุลแล้วก็ปีชวดณ พระเวฬุวันนะคะวิหารพระนครราชคฤห์นะคะ เอ่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับประจำพรรษาณรัฐนะคะณลัทธิวัน สวนตาลหนุ่มนะคะสวนนะสวนตาลหนุ่มอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของนครราชกิจเมื่อกี้ครูพูดผิดนะ <laughs> ราชกิจ พระเจ้าพิมพิสารนะคะกษัตริย์ผู้ครองพระนครและก็แคว้นมังคธ เข้าเฝ้าพร้อมด้วยข้าราชบริพารจำนวนมากและก็ทรงสดับพระธรรมเทศนาได้ธรรมจักรนะได้ธรรมจักสุ ประกาศพระองค์นะคะเป็นนะอบาสกและก็ถวายพระเวฬุวันซึ่งเป็นป่าไผ่สวนที่ประพาสพักผ่อนของพระเจ้าพิมพิสาร อยู่ไม่ไกลไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจากพระนครราชคฤห์นะคะเมื่อกี้ครูพูดผิดเออวันนี้เป็นไรนะสาธุ นครหลวงของแคว้นมังคธนะคะเป็นที่ร่มรื่นแล้วก็เรียบง่ายเรียบสงบ มีหนทางไปมาสะดวกพระเจ้าพิมพิสารถวายเป็นสังฆารามนะคะแล้วก็นับเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนาที่นี้พระพุทธเจ้าทรงประทับประจำพรรษานะคะพระพุทธเจ้าจำพรรษาที่นะคะที่ณสถานที่นี้ก็เป็นพรรษาที่สอง สาม สี่เป็นลำดับนะคะการแห่งการประดิษฐ์นะคะประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่น ในชมพูทวีป พระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระอรหันต์นะคะและก็สาวกเนี่ยทรงทุ่มเทจนพระพุทธศาสนาเนี่ยสามารถสถิตตั้งมั่นอย่างรากลึกนะคะลงรากลึกและก็แผ่กิ่งก้านสาขาไปสู่ปริมณฑลนะคะด้านกว้างในชมพูทวีป ซึ่งช่วงตอนนั้นก็จะมีถ้าใครดูพระสังกำจังเนาะพระสังกำจังก็ในช่วงนั้นน่ะนะคะพระสังกำจังก็เป็นสาวก อีกองค์หนึ่ง ที่เผยแพร่นะคะที่เผยแพร่ศาสนาเนาะทางชมพูทวีปนะคะเดี๋ยวว่างๆเนาะครูจะไปหาเรื่องของพระสังกำจังเนี่ยพระสังกำจังเนี่ยมาเล่าให้เราฟังนะคะ ในลำดับการนะคะที่พระพระบรมศาสดาได้ทรงตั้งตำแหน่งนะคู่แห่งอัครสาวกคือนะคะพรสารีบุตรนะคะเถระเป็นอัครวกนะคะแต่ว่าตอนนั้นครูจำผิดนะครูจำเป็นพระอานนท์ พระอานนท์เนี่ยเป็นเอ่อเป็นทางด้านขวานะเป็นมือขวาเนาะเป็นมือขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูก็ขอขมากรรมจำผิด <laughs> สรุปแล้วนะคะพระสารีบุตรเถระเนี่ยเป็นอัครสาวกเบื้องขวาแล้วก็พระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะเนี่ยอันนี้ครูรู้ <laughs> พระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นสาวกเบื้องซ้าย แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเสด็จนครกบิลพัสแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกภายหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้นะคะอนาถ นะอนาถ บินนะคะทิกะเศรษฐีเมื่อวานเนี่ยครูชะงักตรงนี้ไปครูรู้ไหมว่าครูชะงักแล้วครูครูอะครูในจิตของครูรู้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ปากครูพูดไม่ได้ ครูเรียกครูจอนนี่ใหญ่เลย <laughs> ให้ครูจอนนี่ช่วย นะคะอนาถบินนะคะทิกะเศรษฐีแห่งนครสาวัตถีประกาศตนเป็นอุบาสกนะคะและก็เริ่มสร้างพระเชตุวันนะคะมหาวิหารเพื่อถวายแด่พระบรมศาสดา เราจะสังเกตว่านะคะนิทานห้าร้อยชาติเนาะนิทานชาดกห้าร้อยชาติเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่พระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จอยู่ที่นะคะพระเชตุวันเพราะว่าในนิทานห้าร้อยชาติจะเอ่ยถึงตลอดเลยถูกป่ะ เสร็จแล้วมาดูซิว่าพรรษาที่ห้าพรรษาที่ห้าเป็นพรรษาเขือกของปีฉลูนะคะพระองค์ทำอะไรนะณป่ามหาวันนครเวสาลี ในพรรษาเนี้ยพระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาที่นะคะกุตาคารณป่ามหาวันนครเวสาลีหรือว่าปัจจุบันก็คือไผ่สาลี ในการนี้พระองค์ทรงเสด็จจากนะกุตานะกุตาคาร ไปโปรดพระพุทธบิดา ดูไหมเคยดูใครใครดูซีรีส์นี้ไหมนะคะปรินิพพานที่กรุงกบิลพัส นะคะและโปรดพระญาติทั้งฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายญาตินะทั้งฝ่ายสากยวงศ์และนะคะ ไปใส่บาตรก่อนนะคะสาธุค่ะคุณแววนะคะไปนะคะไปสากยวงศ์และโกศยวงศ์แล้วก็นะคะที่วิวาทเรื่องแย่งน้ำในแม่น้ำโหลินีเพื่อการเกษตรกรรม โดยประทับที่โนโคทารามนั้นเป็นพระรามนะเป็นพระอารามที่พระญาติทรงถวายอยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์นะคะตรงนี้แล้วก็พระนางมหาปัชชาบดี โคตมีนะคะพระนานะคะ เอ่อเรื่องนี้คุณดูเมื่อคืนนี่เอง <laughs> พระนานางของพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้าทูลอนุญาตให้สตรีนะคะละเลือนออกบวชนะในพระธรรมวินัย พระบรมศาสดาเนี่ยนะตรัสห้ามถึงสามครั้งต่อมาพระพุทธเจ้าในเสด็จออกจากกรุงกบิลพัสดุ์กลับไปประจำพรรษาที่กุตานะกุตาคาระนะคะมะป่ามหาวันนครเวสาลีครั้งนี้นะคะพระนางนะคะพระนางมหาปัชชาบดีโคตะนะคะโคตรมีนะคะถึงกับปลงผม นุ่งผ้ากาสาวะเอง ออกเดินทางพร้อมด้วยเจ้าหญิงสักยะห้าร้อยนะเจ้าหญิงสักยะห้าร้อยองค์ไปยังป่ามหาวันณที่นี้พระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้มีพระภิกษุณีนะคะสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้นะคะโดยประทานอนุญาตให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีนะคะบวชเป็นพระ บวชเป็นภิกษุณีนะคะด้วยวิธีรับคุรุธรรมแปดประการนะคะส่วนเจ้าหญิงสักยะที่ตามมาทั้งหมดพระพุทธเจ้าตรัสอนุญาตให้ภิกษุทุกสงฆ์นะคะอุปสมบทให้ก็มีพระเนาะมีพระอะไรนะภิกษุณีทั้งหมดห้าร้อยหนึ่งรูปถูกป่ะ เสร็จแล้วเนี่ยในพรรษาที่พรรษาที่อะไรพรรษาที่ที่ที่ห้าเนาะ แล้วก็ในพรรษาที่หกนะคะในปีขานณมงกุฎบัตรพจน์นะคะในพรรษานี้พระพุทธเจ้าทรงประทับ นะคะประทับจำพรรษาที่นะคะมกุบรรพตซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นภูเขาที่อยู่ในแคว้นมังคตหรือว่าแคว้นโกศลนะคะหรือว่าบริเวณใกล้เคียงในปัจจุบัน แต่ในปฐมสมโพธินะคะกถาระบุว่าเสด็จไปสถิตบนมกุฎบรรพต ทรงทรมานหมู่อสูรเทพยดาและก็มนุษย์ ให้ละเสียนะคะพยศอันร้ายแล้วนะคะและให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในพรรษาที่หกนี้พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปนะเสด็จไปแสดงยมปาฏิหาริย์ที่นครสาวัตถีก็คือการแสดงน้ำคู่กับไฟเพื่อสยบพวกเดียรถีนะนักบวชนอกศาสนาพุทธ ในที่สุดนะแห่งยมปฏิปานะแห่งยมปาฏิหาริย์ ธรรมาภิสมัยได้แก่พุทธบริษัทนะคะเพราะได้เห็นและได้ฟังธรรมเทศนาเป็นอเนกประสงค์ก็คือไปเนาะไปไปไปโปรดนะไปโปรดพวกที่อยู่นอกศาสนาที่เป็นพวกเอ่อบูชาไฟหรือก็บูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันก็เรียกอะไรนอกรีตใช่ป่ะอันนั้นนะแล้วก็พวกเขาทั้งหลายนะคะก็หันมานะคะได้ฟังธรรมเทศนาแล้วก็หันมาฟังเนาะแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ พรรษาเอ้ยพรรษาที่เจ็ดปีเถาะนะคะณดาวดึงส์เทวโลก เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จนะคะยมปาฏิหาริย์เสร็จสิ้นแล้วพระบรมศาสดาก็เสด็จขึ้นไปเทวิภพนะคะชั้นดาวดึงส์ทันทีโดยทรงยกพระบาทขวาขึ้นจากนะคะจากนะจากจงกรมเก้านะคะเก้าจงจากจงกรมแก้วเก้าขึ้นเหยียบยอดภูเขายุคันธร แล้วนะคะยกพระบาทซ้ายก้าวขึ้นเหยียบยอดเขาสิเนทุสิเนรุนะคะทรงประทับนั่งบนปัทุกัมพศิลาอาสน์ภายใต้ร่มไม้ปริชาติท้าวสักกะเทวราชนะคะจอมพลผู้ปกครองดาวดึงส์นะคะ ผู้ปกครองดาวดึงส์เทวโลกนะสวรรค์ชั้นที่สอง ป่าสวรรค์หกชั้นเสด็จขึ้นสู่นะคะสู่สิตาเทวพิภพสวรรค์ชั้นที่สี่เข้าเฝ้านะพระมหามายาเทพเจ้าผู้เป็นพระพุทธมารดา อันนี้เนาะตอนที่เสด็จลงมาเนี่ยพอพระองค์เสด็จมาเนี่ยก็เป็นปางเปิดโลกถูกป่ะโหเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม เสด็จขึ้นสู่นะคะไปเฝ้าพระมารดาก็คือไปแสดงธรรมนะคะปฐมแสดงธรรมให้พระมารพระมารดาฟังนะแล้วก็ทูลอัญเชิญให้เสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาตามพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ทรงแสดงธรรมโปรดนะคะพระพุทธมารดาตลอดสามเดือนนะคะเทพยดาในโลกธาตุนะในโลกธาตุที่มาประชุมฟังธรรมอยู่นั้นก็บรรลุมรรคผลสุดที่จะประมาณ ส่วนพระมหามายาเทพเจ้าผู้เป็นพุทธมารดานะคะได้ทรงบรรลุโสดาบันนะโสดาปัตติมผลนะคะสมะสมณะพระสงฆ์ของพระบรมศาสดา อันนี้จำได้นะครูบอกแล้วนะพอพระองค์กลับมา ก็จะมีบันไดบันไดสามสามขั้นที่ลงมาจากดาวดึงส์เนาะแล้วก็ลงมาเป็นปางนะคะเป็นปางพระพุทธเจ้าเปิดโลก วันพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็หมายถึงวันเนี้ยนะคะก็คือถ้าครูจำไม่ผิดนะน่าจะใช่เป็นวันที่โลกทั้งสามมองเห็นกันหมดนะคะนั้นหรือว่าที่เขาบอกเป็นวันอะไรนะเขาเรียกอะไรตักบาตรเทโพป่ะ ครู ครูเล่าแล้วครูก็เริ่ม แต่นี้มาดูพรรษาที่แปดนะคะปีมะโรงนะณเพสกาวันใกล้เมืองนะคะสุระสุมาลาสุมารคีรี เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเปิดโลกเสด็จลีลาลงจากดาวดึงส์นะคะลงลงจากดาวดึงส์สวรรค์นะในท่ามกลางเทพยดาและก็พรหมเป็นอันมาก มหาชนทั้งหลายต่างแซ่ซ้องสาธุการนะคะเสียงสนั่นหวั่นไหวพระบรมศาสดาทรงเสด็จดำเนินสู่ป่านะคะไม่มีสีเสียดนะคะใกล้เมืองสูงสูงสุมาลคีรีแขวงภักขะนะแล้วก็ทรงประทับประจำพรรษาณที่ป่าไม้สีเสียดนะคะเพสกาวันในการนี้น่ะก็มีสองสามีภรรยาเป็นคฤหบดีชาวเมืองนะคะสูงสูงสุมาลคีรีมีนามว่านุกูลบิดาและก็นกูลมารดา แล้วก็ได้เข้าเฝ้าพร้อมกับชาวเมืองคนอื่นๆ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ทรงแสดงธรรมนะ โปรดทั้งสองสามีภรรยาแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนะคะท่านกุลบิดาเนี่ยได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอก เอกเอกทัคคะนะคะในบรรดาอุโบสถอุบาสกนะคะผู้สนิทสนมคุ้นเคย ส่วนท่านกุลมารดานะคะก็เป็นเอกทัคคะในบรรดาอุบาสิกาผู้สนิทสนมคุ้นเคยกูจะบอกว่าในแต่ละพรรษามีในซีรีส์หมดเลยนะคะดังนั้น ดังนั้นพรรษาที่เก้าเป็นพรรษาปีมะเสงณวัดโคสิตารามเมืองโกสัมพี ในพรรษาที่เก้านี้พระพุทธเจ้าทรงประทับนะคะพระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาที่วัดโคสิตาราม ซึ่งเป็นวัดสำคัญในกรุงโคสในกรุงโกสัมพี นครหลวงของแคว้นนะคะวังสะ พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมโดยนะคะทรงแสดงธรรมโปรดประชากรนะคะให้ตั้งอยู่ในมรรคผลแล้วก็เป็นพุทธมากะนะเป็นพุทธมากะ ปฏิญาณตนนะตั้งอยู่ในพระรัตนตรัยแล้วก็เป็นจำนวนมากแต่ในการนั้นภิกษุสงฆ์ในเมืองโกสัมพี เกิดแตกแยกกันแม้พระพุทธเจ้าประทานโอวาทแล้วก็ยังดื้อดึง ตกลงกันไม่ได้ จนถึงกับแบ่งแยกนะการทำอุโบสถฝ่ายหนึ่งทำอุโบสถทำสังฆกรรมภายในสีมาแต่อีกฝ่ายหนึ่งออกไปทำนอกอุโบสถทำสังฆกรรมภายนอกสีมาภิกษุสงฆ์ได้เกิดการแตกแยกกันถึงขั้นเรียกว่าสังฆเพนะในนี้ก็มีในซีรีส์โน้ตตรงนั้น มาดูในพรรษาที่สิบปีปีมะเมียนะคะณป่าลักขิตนะคะณป่าลักขิตวันตำบลปาลินะคะปาลิเลยกะ พระพุทธเจ้าทรงปลีกพระองค์จากหนุ่มสงฆ์นะคะจากหมู่สงฆ์ไม่ใช่หนุ่มสงฆ์จากหมู่สงฆ์ผู้แตกแยกสร้างความวุ่นวายด้วยนะด้วยนะคะเหตสังฆเพศนะคะพระบรมศาสดาเสด็จจากวัดโคสิตารามกรุงโกสัมพีแล้วก็เสด็จไปยังแดนนะคะบ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าปาลินะคะปาลิ ปริเลยกะ อยู่ใกล้กรุงโกสัมพี พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปประทับณร่มไม้นะคะพักทรสาระพฤกษ์นะคะในป่าในป่านะคะลักกิตวัน ตำบลปาลินะคะปาลิเลกยากะ ทรงประทับจำพรรษานะคะทรงประทับจำพรรษาที่สิบ ด้วยความสงบสุข โดยมีพญาช้างนะคะปริเยกปริเลยกะคอยบำรุงดูแลพิทักษ์และรับใช้พระบรมศาสดาอย่างใกล้ชิด เดี๋ยว ครูมีประวัติของพญาช้างนี้เนาะเดี๋ยว มีโอกาสเนาะครูจะเล่าให้พวกเราฟังนะคะ พรรษาที่สิบเอ็ดเป็นปีมะแม่นะคะณ ณ ณ ทักขินาคีรีหมู่บ้านพราหมณ์นะคะเอกนาลา ในพรรษาที่สิบเอ็ดพระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาณทักขินาคีรีหมู่บ้านพราหมณ์ที่ชื่อว่าเอนาลานะเอกนาลาอันนี้ไม่มีอะไรที่พิเศษ มาดูพรรษาที่สิบสองเป็นปีวอกณเมืองเวรัญชลานะคะเวรัญเวรัญชานะคะในพรรษาที่สิบสองเนี้ยพระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาที่ปุจิมัทธมูลณควงไม้นะณควงไม้สะเดาที่ณเวลุยักษ์นะคะสิงสถิตอยู่ใกล้เมืองเวรัญเวรัญชานะคะจากนั้นเสด็จออกจากเมืองเวรัญชาจาริกผ่านเมืองโสเรยะนะคะผ่านเมืองนะคะท่าปยาคาปยาคะเสด็จออกจากเมืองโสเรยะผ่านเมืองท่าปยาปยายะคานะคะเสด็จข้ามแม่น้ำคงคาที่เมืองปยาคะนะคะแล้วเสด็จไปยังเมืองพาราณสีจากนั้นเสด็จจาริกไปเมืองนครเวสาลีเข้าประทับที่กุฏินะคะ กุฏิบัติเนาะสำหรับพระภิกษุเป็นปฐม กำหนดเป็นนะคะกำหนดเป็นปฐมบัญญัติจัดเข้าอุเทศอุเทศนะแห่งพระปาติโมกข์ในพระพุทธศาสนาเนาะตรงนั้น เอ่อตรงตรงที่พระพุทธเจ้าข้ามแม่น้ำคงคาตรงนี้ครูใหญ่ก็ไปมาแล้วเนาะตรงนั้น โชคดีมากโชคดีมากๆเลย พรรษาที่สิบสามนะปีละกานะคะณจาริยบรรพตนะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรที่พิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเป็นการจำพรรษาเฉยๆเนี่ย ในรายละเอียดเขาก็จะไม่เขียนไม่บันทึกไว้แต่ก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยพักอยู่ที่ไหนนะคะไอ้พระองค์พักว่าพระองค์จำพรรษาอยู่ที่ไหนเนาะตรงนี้คุณน่าจะได้แค่พรรษาที่สิบห้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปเลยเวลาของครูแพตตี้เนาะ ในพรรษาที่สิบสามนี้พระพุทธทรงนะพระพุทธองค์เนี่ยทรงประทับประจำพรรษาอยู่ที่จาริยบรรพตนะคะแล้วก็พรรษาที่สิบสี่ปีจอนะคะณพระเชตวันมหาวิหารนครสาวัตถี ในพรรษานี้พระพุทธเจ้าทรงประทับที่พระเชตุวันนะคะมหาวิหารเป็นพรรษาแรกนะคะ มหาวิหารแห่งนี้อนาถบิณฑทิกะเศรษฐีผู้เป็นนะคะผู้เป็นมหาอุโบสิกา อุโบสถคนสำคัญสร้างถวาย เป็นมหาวิหารที่ใหญ่โตยังความสะดวกและสงบได้นะยิ่งกว่าวิหารใดในชมพูทวีป พระพุทธเจ้าทรงประทับพรรษาอยู่ณมหาวิหารแห่งนี้ถึงนะสิบเก้าฤดูฝนนะพระธรรมส่วนใหญ่แสดงที่มหามหาวิหารนี้ก็เราจะรู้ได้จากการที่นะคะมหาชาดกมหาชาดก ชาดกห้าร้อยชาตินะคะตรงนั้น พรรษาที่สิบห้านะคะคุณจะคุณจะแบ่งปันนะคะคุณจะเก็บแต้มบุญถึงพรรษาที่สิบห้าแล้วพรุ่งนี้เรามาเก็บแต้มบุญกันต่อนะ พรรษาที่สิบห้าปีกุลณนานิโคนิโคลัทธารามนครกบิลพัสในพรรษาที่สิบห้านี้พระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาที่นิโคนะนิโคลาธารามนะนิโคธารามอารามที่พระญาสร้างถวายอยู่ใกล้นะคะอยู่ใกล้กบิลพัส เมืองหลวงของแคว้นสักกะหรือสักยะนะคะที่ได้ว่าที่ได้ว่ากบิลพัสเพราะเดิมเป็นที่อยู่ของกบิลดาบสซึ่งเดิมอยู่ในดงไม้สักกะหิมพานต์ นะคะประเทศเนาะพระราชบุตรและพระราชบุตรีของพระเจ้าโอกนะคะโอกาลาโอกาลาชนะพากันไปสร้างพระนครใหม่ ในที่อยู่ของบิดาบสนะคะจึงขนานนามว่าเป็นกบิลพัสนะคะแปลว่าที่อยู่หรือที่ดินของกบิลดาบสนะคะฉะนั้นวันนี้ครูก็จะเอาไว้แค่นะเก็บแต้มบุญแค่พรรษาที่สิบห้า เขามันมีตั้งสี่สิบห้าพรรษาถูกป่ะดังนั้นก็เดี๋ยวเพราะว่าเวตาตอนที่สิบหกยาวมาก ครูก็จะเก็บไว้วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจะได้ไม่เป็นเหลื่อมเวลาของครูและโค้ชท่านอื่นที่จะไลฟ์ในชมรมนะคะเดี๋ยวพวกเราเนาะหลังจากเก็บแต้มบุญกับครูนะคะบุญกุศลที่ครูได้แบ่งปันในวันนี้นะคะครูก็ขอนะขออุทิศบุญกุศลให้กับทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่รอฟังครูอยู่นะคะแล้วก็อุทิศบุญกุศลนะแบ่งบุญกุศลนะคะอนุโมทนาร่วมกันให้กับพวกเราแล้วผู้ที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังครูขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ ถ้าครูขาดตกบกพร่องหรือว่าพูดภาษาไม่ตรงกับพระเจ้าของภาษาครูก็ขอขมากรรมไว้ในที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวพวกเราเนาะไปให้กำลังใจครูแพตตี้นะคะในชมรมพลังจิตใต้สำนึกเพื่อการพัฒนาพัฒนาจิตและกายนะหกโมงครึ่งนะคะจากนั้นวันนี้ครูไปก่อนบ๊ายบายค่ะพบกันพรุ่งนี้เนาะที่เพจสาธุตอนเที่ยงพบกันเหมือนเดิมนะ